น้องเข้าแถว คนอื่นเขาก็รอ ไม่งั้นมันก็จะวุ่นวายไปหมดเลย
แตงอยู่ฝั่งโน้นเมื่อกี้
ไม่งั้นมันจะวุ่นวายซึ่งมันจะ มั่วไปหมด
นี่บีปัดใต้ก่อน บีปัดมาเร็ว
เข้าแถวนะเพื่อนเขารอกันยาวนะ
โอ้นู่นเที่ยวยาว
สลับนะซ้ายขวาซ้ายขวาสลับ
มีเสียงคิวก่อนได้ไหม
แล้วทำไมไอ้หน้าน้องครึ่งเดียวอ่ะ หน้าเออก็ทั้งหน้าดิ เจ้าพ่อครึ่งหน้านั่นไง มีพี่ซีในเท่านี่เลย ไปเสื้อเลยเหรอ น้องเข้าแถวครับ น้องไปเข้าแถว พี่ๆเขาก็รออยู่เยอะได้ทุกคนน้อง มีคนถ่ายไหม โอ้ เดี๋ยวไม่ เขารอกันยาวพี่มันเราเก่งใจก็ อ๋อไม่ถึงมาด้วยกันเหรออย่าไม่บอกมึงยินนึกว่าไม่ใช่ขอโทษครับขอโทษนึกว่าไม่ได้มาด้วยกัน ทุกคนเข้าแถวนะครับถ้าอยากถ่ายหรือเซ็นมันจะได้เร็ว ไม่รู้แล้วมันนักเลยนะพ่อ นะโอ้แม่ห้องตุ่มเต้มากไล่กันได้กัน
ฉันทุ่มแฟนฉันแล้วฉันมานี่
มันเหรอ อะไรครับดีใจน้องคนรักเยอะยิ้มเหงือกแห้ง เสิร์ฟให้แม่ๆแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่ๆว่าไม่เสิร์ฟอีก ตอนนี้ เดี๋ยว
แถวสั้นลง แถวสั้น
เดี๋ยว
เนี่ยมันมีหลายแถวอะ
เยอะ เยอะ
มีหลายแถวอะเนี่ย
ดังยังดัง
โอ้ก้าวเตี้ยวเรียนเนาะ โอ้ก้าวเตี้ยวเรียน
เยอะมากพี่พัดไปต่อแล้ว
นิดนึงครับนิดนึง
ไปต่อแล้ว
สลับซ้ายขวาครับสลับซ้าย ได้ทุกคนแต่ว่า เอาเป็นระเบียบนิดนึง
ได้ถูกไหม
ไอ้สู้ ตะวัน น้องด้วยน้องด้วยมันไม่รู้จับชื่อไม่ได้หนึ่ง
เราไปลงไหนได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค หนึ่ง สอง เกครับ
น้องเข้าแถวนะครับเข้าแถว ไม่ถ่ายทุกคนเดี๋ยวขอเข้าแถวเป็นระเบียบนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้กี่แถวแล้วเนี่ยใจเย็นนะโอเค
เฮ้ยนี่เลย ใกล้มาก
เป็นเด็กน่ารัก
เดี๋ยวนะ
นี่ครับทุกคนก็แถวเนาะ
เจ๊
กล้องไหนอ่ะ มาเป็นทีมโอเค
อยู่มองอ่ะกันโตกัน
มันวันที่หนึ่ง สีเก๋าไอ้ที่ว่าทีมหมอนทองเจอทีมเนี่ย ผู้ชายเลย สู้กันนึง ทุกคนไม่ต้องขยับเข้ามามันจะได้มีพื้นที่ในการถ่ายรูป
มารอถ่ายรูปเนี่ย ยากเลยยากไง
ไม่ตักเดียโอ้ผมจะตักเลย ไม่ มันก็
โอ้มา
โอ้เลยบัตรของพวกเรา ผีก็ไม่แย่เขาผีก็วัน ถึงวันต่อตีถึงวันต่อตี ตัว พอเข้าใจมั้ย ทุกคนผมขอตัด แป๊บนึง โอเคครับเดี๋ยว ขอตัดให้น้องแป๊บนึงนะ
เตียนน้องบอลเลยนี่ รู้กันดิ ในวันนั้นเลย
น้อง มาด้วยกันไหม ที่เรื่องของโค้ง นะครับ ไม่ต้องขยับมาก
พี่พัดแกล้งขาเป๋หน่อย รถที่ไหนเลี้ยว ไม่แตก
ครับ น้องใจเย็นๆเดี๋ยวมันให้มีพื้นที่เพื่อได้ถ่ายรูปกัน
น้องเต้ถ่ายไหม โอเค หนึ่งสอง
รบกวนต่อแถวครับรบกวนต่อแถวครับน้อง
หนึ่งสอง
พี่ใหญ่
หนึ่งสอง หนึ่ง
ได้ เอาคุณแก้ม
หนึ่งสอง เอาไหมเอาไหม หนึ่งสองโอเคอีกรูปหนึ่งสอง
พี่ไรช่องไหนอ่ะ
ของพี่หมี
แม่เรียกร้องไม่ไหว เน็ตก็ไม่ค่อยดี
ได้อยู่
แม่ว่าไงบ้าง
อ่านไม่ทันนะ
ลูกซีหิวน้ำไหม
เออก็จริงน้องได้กินน้ำแล้วไหมอ่ะ
ผู้ชายเขาเลยยังมาครับเรา
มีเลยเดี๋ยวมันยืนตรงนี้นี่
ตอนนั้นเราบอกว่าขยับมาเหลือแล้วก็เหลือ
ดิมต้นไปไหนอ่ะ เก๋ถึงหัวใจอ่ะ
<laughs>
หัวใจ
โอ้เขาต้องจะรัวได้รอบแล้วนี่
ทีละคนไหมหรือจะเป็นทีมเหรอหรือยังไง ก็แบ่งกันเองนะใครก่อนนะ ต่อเป็นแถวไหมมันจะได้ไม่เดือดร้อน
ได้ทั้งทีมต้องไปตัด มีโมไอ้ได้ทั้งทีมต้องไปตัด
ได้เลย ได้ได้เลย
อ๋อมันเป็นของกำลังใจ ได้เลยเฮ้ย
ดราม่าเลย
เป็นได้กล้ามได้กล้ามเลยพี่ เดี๋ยวก็โดนด่าอยู่ มีตัวซับมึง
ทีละคนน้องใจเย็น
เป็นตัวแทนจากพี่ตาต้า
น้องทีละคนทีละคนใจเย็น
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วพี่ซีสวยแล้ว
น้องน้อง
ตัวลง
อย่าดัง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  อย่าเช่าอย่าเช่า
อย่าดัง เบาๆน้อง นี่ผู้หญิงเหรอผู้ชายพี่นี่
ไม่รู้แยกไม่ออกเลย
เป็นขามั่งผมมั่ง นั่น
ไม่รู้ก้อนโกงเราได้กัน เบาได้เบา ชอบเลย แม่ไม่ได้เหรอ
อะไรนะ ไปคน
ชิบหายหมดแบต
โตกับอัดได้ไปก่อน
ได้พี่พักก่อน อุตส่าห์มา
ไกล
กล้องหมดแบตอ่ะพี่หมี
เอากล้องหมด
อันนี้หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อยาว เดี๋ยวจัดการ
ลืมเอาโทรศัพท์มา
พี่ซียิ้มหน่อยพี่ซียิ้มหน่อยพี่ซี
พี่แก้มก็ไม่ได้ถ่ายทำไมยิ้มจังเลยอ่ะ ฟินหวานนะหวานนะ
เอาแล้วน้องคนนี้ถ่ายยัง ถ่ายก็ได้ โอ้ย จังหวะเมื่อกี้ต้องเข้าแล้ว เอาดิดูสิ
โอ้ต้องโดนลงไปไหม
ให้น้องกลับบ้านได้ยัง ได้กลับได้เลยโอ้ยเดี๋ยว
ยิ้มได้ขึ้น
อย่าดังอย่าดัง
จังหวะเมื่อกี้ไม่เข้าถ่ายแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่ใช้สิทธิ์พี่ ซีคะ ซีคะซีถ่ายกับแป๊บนึงเขารอนานแล้ว
โอ้โหมันน่าเกลียด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายตอนสุดท้ายได้มีนี่ไหม ไม่เราถ่ายตอนสุดท้ายอะไรนั่นจำไม่ได้
ไม่จะน้องจะไปอาบน้ำก่อนแต่น้องจะมาอีก
ไม่ทันแล้วเนี่ยเหงื่อท่วมแล้วเนี่ย
ไม่แต่น้องจะไปอาบน้ำ แล้วเราต้องถ่ายกับน้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอมันแล้ว
มันเยอะเร็ว
ไม่เนาะไม่แม่ นี่ผมรออยู่นี่นานแน่
สิเป็นแล้วปีนี้ได้เล่นสิเป็น พี่ขออนุญาตเข้าแถวนะครับ
เต็มเร็วนี่
หนังเลยนะมันแค่หนังเลย กี่นาทีนะ
5
5 นาที
แต่อย่าเพิ่งขยับเข้ามาให้มีพื้นที่ถ่ายรูปนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวตีก็ตะวันลง รอไปพร้อมเลย มันเหลือ5 นาทีเดี๋ยวประมาณแล้วกล้อง3 นาที
กิน
ถ่ายรูปได้เลยครับถ่ายได้เลยครับ5 นาทีสุดท้ายนะครับ5 นาทีสุดท้ายเราเก็บตัวนักกีฬานะครับ
เวลานิดนึงทำเวลานิดนึง
นักกีฬาต้องไปต่อนะครับ
5 นาทีสุดท้าย
ตะวันมานี่มา
เร็วสิมันเวลาเลือน้อยแล้ว
ตะวันมานี่มา ไม่เอาไม่ไปแล้ว
ทุกคนถ้าจะให้เซลฟี่ก็เปิดกล้องไว้เลยถ้าจะให้เซ็นก็เตรียมของไว้เลยมันจะได้เร็ว
นี่ผมจอดรถตรงนี้
ก่อน แถวใช่ไหมครับ คนอื่นเขาก็รอเนี่ยแถวก็ไม่ยาวแล้วพี่ไม่ยาวแล้ว ทันครับทัน
เดี๋ยวเราไปทางนู้นนะ
ขออนุญาตประตูก่อนนะ ทุกคนก็ย้ายถ่ายเปิดกล้องรอไปเลย ชินจังอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ แต่นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะชินจังอยู่ตรงนี้
จริงจังกัน ไล่จากวันเลยมันเป็นเกมไม่จริง
เขาตกโปแบงมันต้องการเสียง มัน เฮ้ยเรียกว่าอะไรอะพี่ตังมัน มันบอกขึ้น มันอะไรกันไร ท่านรอบทิศแล้ว ตรงนี้เตรียมพร้อม
เออน้องไม่ทัน
ทุกคนขออนุญาตต่อแถว โอเค
เดี๋ยว น้องเด็กแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยว
ทุกคน คนที่เขารอตั้งนานแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้ถ่ายเลย
ยังไม่ได้ถ่ายเลยลูกกับน้องเลย ตาอุตส่าห์มาบอกแต่ถ่ายรูป เร็วๆ
ได้เลยไปเขาถ่ายรูปเลย
ได้
ต่อแถว
เข้าเลย นั่งเปื่อนแล้ว
น้องควรต่อแถวครับ
ไปไหนมาขึ้นรถไหนมา
ต่อแถวครับต่อแถวครับ ต่อแถวครับต่อแถวต่อแถว ต่อแถวครับต่อแถวครับต่อแถว ใครอยากเซ็นต่อแถวใครถ่ายรูปอย่างเดียวถ่ายเลย
ตรงนี้
มี
นี่ก็ได้อยู่นี่ มา
ทุกคน
ไหวไหมไหวไหม
ทุกคน ขอโทษด้วย
ได้ครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ
ไม่ได้นี่หนูเตี้ย
พอยึดเลยเต็มลาวไป
ได้กว่านิดเดียว
เอ้าขอละขอไปลบ
จะถ่ายให้พร้อมนะครับ
ไอ้นุ่น ไอ้นุ่น
ทุกคนครับ อาจารย์เรียกแล้วอาจารย์เรียกแล้ว
รอยังมายืนบังเลยเฮ้ย ไปได้กับคนนะ น้องมี่
โอ้ขอบคุณมาก โอ้ไม่ได้ได้พี่ โอเคครับ
อุ้ยลูกขอโทษ
โอ้ยแต่ละมือแต่ละดี
พี่กลับก่อนนะครับ
กลับเลย
มันน่าจะกลับเลยครับกลับเลยครับ
ทุกคนดูตะวันไปก่อน
พี่แม่นะ
ทุกคน 2,000 ไปติดตามตะวัน
นี้เอาใจ FC น้องซีศุภกรนะคะ ในฐานะที่มาจังหวัดบ้านเกิด